เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง WhatGG และอยู่ในช่วงของรายการงานวิจัย Albion ครับผม เนื่องจากตอนนี้นะครับสายที่พวกคุณเจอทั้งหลาย หรือว่าผมเนี่ยเล่นแล้วเจอมากๆ และบ่อยๆที่สุดเลยก็คือ Dual Sword ไม่ก็ Bow Regular ไม่เชื่อคุณไปดูได้เลยคุณคิวมากี่ตัว คุณโดนมากี่ตัว ในวันหนึ่งอ่ะคุณต้องเจอแน่นอน ซึ่งมันสู้ยากมากๆกับอีก2บิวเนี่ยผมจึงได้ทำงานวิจัยเพื่อมายับยั้งทั้งสองสายนี้ โดยใช้ระยะเวลาในการวิจัยมานานพอสมควร ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของคลิปนั้น เรามาดูบิวที่เราเจอกันก่อนดีกว่า ผมจะยกตัวอย่างเช่น Dual Sword ที่เราได้สู้ๆกันมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใส่หัว Hunter Hood ที่เป็นหัวสะท้อน เสื้อ Mercenary Jacket ที่เป็นเสื้อดูดเลือด และเท้าเหล็กอะไรก็ได้ที่มันกดวิ่งเร็ว ถ้าโชคดีก็จะเจอ Soldier Boot ที่เป็นเท้า 8 เกียร์ แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยคุณจะเจอ Guardian Boot ที่มันแปลงร่างเป็นตัวยักษ์ได้ และที่สำคัญมันจะใส่ Thetford ลงมาเป็นผ้าคลุมสายฟ้าที่ตีแล้วช็อตนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใส่มาก็ถือว่าโชคดีไปไอ้นี้ก็มาถึงก็ไม่พูดพร่ำรำเพลงนะโดดใส่หน้าเลย ตัวอย่างที่ 2 ก็เป็น Bow นะครับ Bow Regular ในที่นี้ก็คือธนูธรรมดานะครับที่ปรับมาใหม่ ยิงได้ 4-5 นัดแล้วก็กลิ้งเออนั่นแหละเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้จะออกแนวไปทาง trade กึ่ง kite นะ เพราะว่ามันจะกด ulti แล้วยิง 1 ครั้งแล้วมันก็จะถอยไปเพื่อ skill ของผ้าคลุม Thetford นะครับ cooldown ก่อน คุณก็จะโดนช็อตฟรีๆไปเลยหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นถ้ามันยิงต่อมันก็ไล่คุณต่อได้ เออ แล้วมันจะต่อเลือดคุณไปเรื่อยๆครับผม มันจะ trade ก็ได้ มันจะ kite ก็ได้สายเนี่ย ซึ่งอันตรายพอสมควร แต่ไม่ต้องห่วง ผมได้ทำวิจัยมาเพื่องานนี้เลย build นี้สามารถเคาน์เตอร์ทั้งสองสายนี้ได้ โดยที่คุณออกแรงเพียงนิดเดียว สายนั่นก็คือ spear Regular นั่นเองนะครับ หรือว่า spear ธรรมดานั่นเองนะครับผม โอเค มันมีขั้นตอนการเล่นยังไง เงื่อนไขในการเล่น spear ธรรมดาตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนนั้นเก็บ spread สีฟ้านะ หรือว่าเลเวลของหอกตัวเนี้ยให้ประมาณ 40 นะครับ เพราะว่าพอเลเวล 40 เนี่ย คุณจะปลดล็อก skill ใหม่นะครับ มันจะเป็น skill สะท้อนที่จะต้องใส่ tier 5 ครับผม มันจึงจะมี skill นี้ให้คุณได้ใช้ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้แล้วกันเนาะ เวลาที่คุณใช้ skill เนี้ยนะครับ มันจะ channeling ถุย มันจะ channeling โอเค channeling skill นะครับ โดยการหมุนควงหอก ทำ sound ให้ด้วยอ่ะโคตรดีเป็นไง หลังจากนั้นมันจะเพิ่ม resist ที่คุณนั่นอย่างมหาศาลประมาณ100กว่าๆแล้วแต่ tier เออ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือการสะท้อน 100%ครับผม ซึ่งมันจำเป็นมากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ศัตรูที่เราเจอในดันเหลืองนั้น มันจะใส่ผ้าคลุม Thetford ครับผม หรือไม่มันก็กระโดดใส่เราก่อนถูกไหม เราจะเป็นตัวรับส่วนให้มันเป็นตัวเปิด นั่นคือเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ แค่นึกภาพก็สนุกแล้ว แต่แค่นั้นยังไม่พอ คุณจะต้องใส่ Hunter Hood ที่เป็นหัวสะท้อนอีก Hunter Hood ก็จะช่วยให้สะท้อนอีก 100% เป็นเวลาเท่าไหร่วะ 4 วิจำไม่ผิด เท่านั้นยังไม่พอ คุณจะต้องใส่ Assassin Jacket ไม่ใช่ Wind Walk เพื่อเอาสะท้อน 33% ซึ่งจะทำให้คุณนั้นโคตรเหนียว แต่บางทีก็ใช้ Wind Walk นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ใช้ Wind Walk เพราะว่าศัตรูนั้นจะใช้ดูดเลือด ไม่ก็ Cleric Robe นะครับ ซึ่งเป็นเสื้ออมตะ ถ้าศัตรูกดเสื้ออมตะ คุณก็ Wind Walk จบ ถ้ามันดูดเลือด คุณก็กด Wind Walk มันก็ไม่ได้ตี มันก็ไม่ดูด โอเค เท่านั้นเลย เท้าเหล็กใส่อะไรก็ใส่ มือรองใส่ทอสใส่อะไรก็ได้ครับผม ตามที่คุณถนัดหรือมีงบพอ ผ้าคลุมผมไม่แนะนำให้ใส่ Thetford ใส่ธรรมดาไปเลย เดี๋ยวผมมีคลิปตัวอย่างให้ดู งานวิจัยนี้สามารถชนะสาย trade ทั้ง2สายนี้ที่เป็น meta อยู่ได้ ไปกันเลยครับ มากันที่ตัวอย่างที่1เลยครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็น Dual Sword นะครับ เจอกับ Carving Sword ครับผมที่มี skill Movement นะครับ ผมก็จะเปิดด้วย skill ulti ไปแล้วครับ จังหวะนี้กดสะท้อนไปนะครับ เขาวิ่งเราวิ่งนะครับผม ตามไม่ได้เราอยู่กับดักไว้นะ เราได้เปรียบ ซึ่งเขาใส่บิวมาสูงกว่าผมมากนะ เขาใส่ 4.3 นะครับ ซึ่งผมใส่แค่ 4.1 เท่านั้น นี่ก็ฟันไปนะครับ อาศัยมอนใบนะครับ เขาเปิด ulti ไปแล้ว ulti เรารีไว้นะครับผมไม่ต้องห่วง ล็อกขาไปเลยเนี่ย skill หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตีธรรมดา โดดซ้ำครับผม เอาเขาวิ่งเราวิ่งนะครับ ตั้งหลักกันก่อนสักแป๊บหนึ่ง ตีมอนเข้าไป ดูนะครับ ดู map ไว้นะครับ เราจะวิ่งไปทางไหนเราต้องดู map นะครับ จังหวะนี้ ผมไม่อยากจะหนีแล้วครับ สะท้อนของผมใช้เสร็จแล้วนะ เฮ้ย cooldown เสร็จแล้ว กดแล้วโดดใส่ได้เลย ปั๊บปั๊บเรียบร้อย เรามาดูของกันนะครับ ปั๊บ โอ้โห ชื่นใจ 500,000 จากที่เห็นในตัวอย่างจะเห็นได้ว่าบิวของเรานั้นทรงพลังมากๆ และนี่คือสายที่เราจะมาเคาน์เตอร์มันนะครับ มาใน fight นี้เราก็จะมาเล่นหอกกันเลยนะครับผม มาดูกันสิ่งแรกที่เราต้องหาก็คือศัตรูของเรานะครับ ดูใน map นะคำนวณเอาว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค เดินไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวก็เจอ ศัตรูขึ้นอยู่ที่ขอบจอทางขวาแล้วนะครับ กดดูบิวโอเค เห็นไหม เป็น Dual Sword นะครับ ใส่เสื้อ Mercenary หัวสะท้อนเท้า Soldier Boot หรือว่าเท้า 8 เกียร์ ใส่ Thetford มาด้วย นี่เจอบ่อย เจอบ่อย ดูนะครับว่าเขาจะทำอะไร ตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูก่อน ดูโซนเขาก่อน เขาจะเล่นอะไร โอเค เขาลากเราไปกับดักนะครับ เราถอยออกมาตั้งหลักข้างนอกก่อน อย่าพลีพลามที่จะบวกนะฮะ เดี๋ยว Watcher ที่ไหนก็ฆ่าทิ้งนะครับ เพราะว่า เสื้อของเราเป็น Wind Walk นะครับ Watcher มันมองทะลุนะ จะทำให้ Wind Walk เราหาย โอเค มองท่อไม่มองทาง กดสะท้อนไม่ได้นะครับโดน interrupt ไปก่อน ยังไม่เสียสะท้อนนะ เขาก็จะพยายามล่อเราไปที่กับดัก ล่อทุยล่อเถอะ ตามเข้าไปเอาเล่นกับดักก็กับดักมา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  เอายังไงฮะมา เอาโดนเองแล้วหนึ่ง <laughs> มายังไงพ่อหนุ่ม มองท่อไม่มองทางเอาโดนแล้วสอง <laughs> เดินเอาเดินยังไงเนี่ย ชนะแล้วนะเนี่ยเอาปล่อยให้เล่นเนี่ยเอา เนี่ยทีมอีกสองทีอ่ะเอาวิ่งไปล็อกขาไป ไปไหนเอาให้เลือก ค่อยตามไปนะครับ เสื้อก็เหลือหัวก็เหลือ สะท้อนยังไม่ได้ใช้เลยเอาลืมอาหารลืมอาหาร สิ่งสำคัญเลยนะเนี่ยเอาสู้ยังสะท้อนรอเลยเอา อืดปาบเรียบร้อย <laughs> ง่ายไหม ง่ายจริง สะท้อนอย่างเดียวครับต่อให้เขากดดูดเลือดเราก็กดวินวอล์กได้นะครับ โอเคง่ายๆเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปกันเลยครับ มาต่อกันในไฟที่2เลยนะครับผมบอกเลยว่าไฟนี้เรานานแน่นอนนะครับศัตรูแต่งเป็น สายอะไรวะเนี่ยธนู Bow regular นะครับเสื้อ Cleric Robe เป็นเสื้ออมตะหัวสะท้อนครับผม โอเคเรามีอะไรจะสู้เขาได้บ้างนะครับเราก็สำรวจตัวของเราดูนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการอ่านศัตรูนะครับผมต้องอ่านศัตรูให้ขาดนะครับ ว่าเขาจะใช้อะไรกับเราเราควรจะเคาน์เตอร์เขายังไงนะครับ ไฟนี้ผมว่านานแน่นอน เอาแทงอะไรของมึงเนี่ยยังไม่โดนในเบน ก็สิ่งสำคัญของการสู้กับธนูเราต้องมีทางวนนะครับ เพราะเขาจะวิ่งดีดมาหาเราแล้วเราก็ต้องวิ่งนะครับผม มีมอนเหลือไว้สักหน่อยเพื่อเก็บชาร์จครับ เอา skill ติดนิ้วไม่รู้เป็นไรนะขนาดไม่ ping นะเนี่ย <laughs> เราจะรอเขานะครับแจ้งเตือนให้เขามาหาเรากันหน่อย ยูฮูแมนอายุตรงนี้เด้อ สิ่งสำคัญเขาก็ใส่เทสฟอร์ดมาเหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ผ้าคลุมเทสฟอร์ดนี่แหละเป็นตัว สะท้อนให้เขาโดน damage ของเรานะครับ เอาเลยเอาละเก็บชาร์จให้ครบ3นะครับพุ่งเสียบก่อนเลยครับ1ปั๊บสะท้อนปั๊บเห็นไหม เกือบครึ่งแล้วนะเกือบครึ่งแล้วยังมีหัวต่อมีหัวต่อเอาเสียบไป เขายิงคือเขาโดนสะท้อนนะครับ ตอนนี้เขาล่าถอยไปแล้วแล้วก็คอยไล่เขานะ คือกะระยะไม่ให้เขายิงเราได้นะแต่ว่าเราตามก็ตามได้นะครับ อย่าดันทุลังนะเพราะว่า skill เราไม่พอเราก็ปล่อยให้เขากลับไปก่อน เราเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับอยู่ในที่ที่เราได้เปรียบดีกว่า โอเคเราเห็นเลือดเด้งแล้วเราถอยมาเลย เขาก็วิ่งไปแล้วเหมือนกันเราก็อยู่ที่แถวนี้แหละมีที่ให้เก็บชาร์จนะครับเราได้เปรียบนะ มีกับดักด้วยมีมอนให้เก็บชาร์จด้วย ไฟนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ไฟตึงๆ <laughs> เก็บชาร์จไปเรื่อยๆนะ
ตื้อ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  พุ่งเปิดไปเลยครับ สะท้อนปั๊บเซตฟอร์ดของเขาทำงานเขาก็โดนช็อตเองนะครับ ถอยออกมา หัวกดหัวนะครับ โดด เสียบเอาไม่ได้แล้วกดสะท้อน สะท้อนแล้วยังไงสะท้อนแล้วยังไง ตอนนี้ skill สะท้อนเราหมดนะครับตอนนี้ต้องวิ่งรอ skill ก่อน ทีมปั๊บไม่โดนเอาสะท้อนสะท้อน อ๋อปุ๊บคลิกรถทำงานกด wind walk ครับผม เขาดีดหนีไปแล้ว เวลาที่เรากด wind walk ก็อย่าเดินเลยเกิน14 เมตรนะครับ wind walk เราจะหายทันทีนะ เขาไล่มาแล้วก็หนีก่อนนะครับสะท้อนไว้ ตอนนี้ดูเหมือนเราจะได้เปรียบนะครับ ไล่เลยครับ ulti ไปฟึบทิมปั๊บ ตีเรียบร้อยครับผม ที่ได้ก็ชื่นใจ เห็นได้ว่าเราต้องใจเย็นๆนะครับ เราเสียเปรียบ skill ไม่มีก็อย่าฝืนเข้านะครับถอยมาก่อนยังไงเราได้เปรียบนะเพราะยังไงเขาก็ต้องยิงเรานะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลย โอเคผมก็จะพากแค่2คลิปนี้นะครับอีกที่เหลือผมก็จะให้ดูเป็นคลิปใส่เพลงเอานะท่านผู้ชมก็คิดตามเอาแล้วกันนะครับว่ามันควรที่จะใช้อะไรนะครับใช้ skill ไหนเพื่อรับมือกับศัตรูแบบไหนนะครับสิ่งแรกเราก็ควรจะไปส่องบิวของชาวบ้านเขาก่อนนะแล้วค่อยมาประมวลของเราเองประมาณนี้ผมก็จะมีให้ดูตัวอย่างอีกสัก 2-3 fight นะครับไปกันเลย
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Help me. Is anybody there? Save me. I'm running out of air. Calling out Mayday. Calling out Mayday.
It's so dark out here in space. And it's been so long, been so long since I've seen a face. My eyes are shut, but I can see the void between you and me. And I feel like I'm going insane.
โอเคครับผมงานวิจัยนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ถ้าทุกคนนำไปใช้แล้วได้ผลดียังไงก็เอามาบอกกันได้นะครับผมสิ่งสำคัญก็คือต้องใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบเกินไปคำนวณศัตรูอ่านศัตรูให้ขาดนะครับ ว่าเราควรจะสู้แบบไหนนะครับในตัวอย่างผมก็ใช้แบบตามมีตามเกิดนะทักษะที่ให้ไปมันก็อยู่ในคลิปอะครับ ไปลองหาดูกันได้พลาดจุดไหนก็ปิดจุดอ่อนตรงนั้นนะครับถ้าชอบคลิปนี้อยากให้มีคลิปนี้อีกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
Calling out Mayday. Far from the sun, beyond stars, I hear their song. They're coming closer.